โนนสังประตูสู่หนองบัวลำภู
เรือนหลังนี้เขาก็ยกขึ้นบ่
ครับสวัสดีครับสวัสดีตอนแรกๆพี่น้อง วันนี้ก็ มีโอกาสผ่านมาทางโนนสัง โนนสังหนองบัวลำภู เนาะพาพี่พาน้องมาเบิง มาชมเส้นทางเนาะมาชมเส้นทาง โนนสังเขื่อนอุบลรัตน์ นะครับโนนสังเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ชีวิตคือการเดินทางนะครับการเดินทางคือประสบการณ์ประสบการณ์คือกำไรชีวิตนะครับ ครับ โนนสังอุบลรัตน์กะระยะทางประมาณ22 กิโลเมตร เนาะ22 กิโลเมตร เป็นทางที่แลนเลียบ แลนเลาะ ฟังเขื่อนอยู่ส่วนหนึ่งนะครับเขื่อนส่วนหนึ่ง แล้วก็แลนขามเขาภูแอ่นมองสกายวอล์คภูแอ่น นะครับสกายวอล์คภูแอ่นอยู่ประมาณจะกิโล นะครับขามเขา เป็นทางที่แลนเลาะตีนเขาไปเรื่อยๆนะครับ เขาไปเรื่อย ก็คือเห็นภาพข้างหน้าพี่น้อง ภูเขาข้างหน้าเลยนะครับ หน้านี่อาจสิบ่เขียวขจีงาม นะครับบ่เขียวขจีงามคือหน้าฝน แห้งมันแรงแล้วใบไม้ก็แห้ง นะเป็นเหลืองไปเบิดแล้ว เนาะทั้งผู้เนี่ย เป็นด่างๆเหลืองๆแล้ว เส้นทางก็โคตรโค้งอยู่พอวันนี้นะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นอีกเส้นทางหนึ่งเนาะที่มีความสวยงาม นะครับสวยงามอีกเส้นทางหนึ่ง เนี่ยแลนชมวิวทิวทัศน์ ไล่เขาไปเรื่อยๆนะครับอีกแค่น้อยก็สิ ขวามือเขาก็เป็นเขื่อนอุบลรัตน์เนาะซ้ายมือก็เป็นภูเขา คือกันกับเส้นอุทยานแห่งชาติ น้ำพองนะครับเส้นนี้เป็นเส้นไปอุทยานแห่งชาติ พานคำ โอ้ภูเก้าภูพานคำ นะครับไปอุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำนะครับเส้นนี้ ก็อยู่ภูแอ่นแหละพี่น้องอยู่ภูแอ่น อยู่ภูแอ่นสกายวอล์กนะครับ อุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำนี่ก็ เป็นอุทยานที่ตั้งมาก่อนอุทยานแห่งชาติน้ำพองนะครับ ตั้งมาก่อนตั้งมาแต่โดนแล้ว นะครับหลายสิบปีแล้ว อุทยานแห่งชาติน้ำพองตั้งที่หลัง เส้นทางสิประมาณนี้พี่น้องเนี่ย ซ้ายมือเขาก็มีภูเขา ขวามือเขาก็มีทุ่งนา ไกลไปก็นั่นก็เป็นเขื่อนนะครับ เริ่มเลี้ยวเห็นน้ำเขื่อนแล้วนะครับ ก่อนสิขึ้นเขาก็สิมีหมู่บ้าน ท่าศิลา เนาะบ้านท่าศิลาแต่ก่อนเขาจะเอิ้นบ้านพักทันใจพี่น้อง บ้านพักทันใจแต่ก่อนนี่ ทางรถมาบ่ฮอดเด้ต้องใส่เรือ แล่นอ้อมมาทางหน้าเขื่อน เนาะจากท่าเรือแล่นอ้อมมาทางหน้าเขื่อน เพราะว่าสิเป็นการขนส่งการเดินทางต่างๆเนี่ยต้องใส่เรือแต่ก่อน บ้านพักทันใจเนี่ย ช่วงหลังเนี่ยเขาก็เลยมาตัดถนนนะครับข้ามภูแอ่น ก็เลย พอ เดินทางได้ระดับหนึ่ง นะครับแต่เขามา ปรับปรุงอีกรอบสองนี่นะครับจังดีขึ้น นะครับจังดีขึ้นจังสามารถสัญจรไปมาได้สะดวก บ้านท่าศิลาก็เป็นหมู่บ้านประมงนะครับหมู่บ้านประมง สองข้างทางก็สิเต็มไปด้วย ส้มปลาปลาแห้ง ปลาย่างปลา โอ้ซัมปะปีพี่น้อง ซัมปะปี ปลาดาว นะปลาดาว ปลาดาวเนี่ยโดยการเอาปลาหลายๆตัวมาจับจุ่มกันเนาะตากแห้งนะครับ ผมเอิ้นซื่อๆดอกปลาดาวแต่ไทบ้านเขาเจ้าบ่รู้สิเอิ้นว่าปลาอิหยัง ผลิตภัณฑ์จากปลานะครับผลิตภัณฑ์จากปลา ปลาแดกปลาร้ามีเบิด นะครับมัมก็มีนะครับแต่ผู้ใดส่งอื่นเนี่ยก็ซื้อมัมไปกินนะครับจะได้เร็วขึ้น จะไปซื้อก้อยนะครับซื้อก้อยมันซ่า ซื้อมัม
ซื้อจรวดรถเบนซ์
จรวดเว้ยมันไม่มีหม่องโล่งผลมันตกตายจรวดบ่ได้
โอ้ยเด้อ
ไว้อยู่มันเจิดกันเลยบ่ได้บ่ได้
ซื้อจรวดรถ
เนี่ยเริ่มเข้าเขตหมู่บ้านท่าศิลาแล้วคือบ้านพักทันใจนะครับแต่เก่าเนี่ยเห็นว่าปลาปิวเบอร์ไอ้พี่น้องปลาแห้งเนี่ย สาดก็มีเด้ออันสาดนั่นแผ่นนี้นั่นสาดเด้อนั่นบนปลาเด้อเพิ่นสิว่าปลาดเพิ่นสิว่า ปลายังว่าแผ่นใหญ่เพิ่นสิว่าสาดนะครับสาด ปลาก็มีอยู่เขาจะเอาพลาสติกห่อ ลมพัดกับปลิวเบ้อเพื่อนกับสาดนะ ครับเนี่ย นะครับผลิตภัณฑ์จากป่าทั้งหมดนะครับ ปลาตากแห้งปลาส้มปลาแดดเดียวปลา สัมปปิ ปลาสดก็มี มักปลาสดก็สิมีนะครับพวกปลานิ่นสดปลาบูสดปลาคอสด นี่ เนี่ย ขวามือเฮานี่ก็น้ำเขื่อนพี่น้อง เชิญแช่พังๆนี่ติดถนนเนี่ย ก็สวยงามนะครับบรรยากาศดีเนี่ยตอนนี้ตะเวนกำลังตกดินพี่น้อง ตะเวนกำลังตกดิน เดี๋ยวเบิ่งก่อนถ้า ภูแอ่นสกายวอล์กรถบ่แน่นนะครับมีหม่องเข้าไปจอดรถก็สิ ไปจอดรถชมวิวอยู่ข้าว มันแอะมันอังนะครับบ่มีหม่องจอดก็สิบ่จอดนะครับ เบิ่งก่อน นะครับเพราะว่าเขาให้จอดอยู่ จอดชมวิวนี่จอดได้ นะครับถ้ารถมันเต็มบ่แน่น แต่ถ้าสิจอดเพื่อที่ ไปเดินทั้งสกายวอล์กก็ต้องลงมาจอดที่อุทยาน นะครับในเขตอุทยาน ภูเก้านะครับแล้วก็เขาสิมีรถไปส่ง นะครับเสียค่ารองเท้าคู่ละเท่าไหร่ครับช่วงหลังมา60เจ้หรือ50 60เจ้ เริ่มเข้าเขตอุทยาน จากภูเก้าภูพานคำนะครับหลังจาก ขึ้นมาจากบ้านท่าศิลาหรือบ้านพักทันใจ
60ก็มันก็ค่าเข้าไปในอุทยานอีกก็ต่างหากจั่งซี้แหม เออมันได้เป็นแพง
มันซับซ้อน
อืม
ค่าใช้จ่ายซ้อนกันอยู่ คนเลยบ่ค่อยนิยมเท่าใด ถึงแล้วที่จอดรถเพิ่นว่า เสียค่าเข้าไปจอด 30-40 บาทพุ่นเด้ล่ะ
ค่าคนค่ารถอีก ก็เลยเป็นซับซ้อนก็เลยกลายเป็นหลายบาท
เพียงแต่ว่าค่ารถขึ้นมาภูแอ่นเนี่ยบ่ได้เสียเนาะ เพราะสกายวอล์กบ่ได้เสีย
เขา ก็เก็บรายบุคคลแล้วเดะ
บ่ได้จ่าย
อาจจะเสียค่ารองเท้าอีกเดะ
สิได้เสียค่ารองเท้าอยู่ไสก็ได้เสียค่ารองเท้ากับค่ารถ
ไม่ใช่ค่ารองเท้านี่มันเสียแพงกว่าอยู่ เชียงคาน เชียงคานเขาบ่ได้เก็บแพงปานนี้
ค่าเขาเก็บเท่าใด
เชียงคานเท่าใด30ติคู่หนึ่ง
30 40บ่ขึ้นราคาแล้วเด้อ
เอาเราไปว่างหั้นนี่ประมาณ 30 ว่างหั้นนี่แม่นแต่แต่กี้เราไป20
เออ แม่นบ่
บาทบัดนี้ไปว่างหั้น30อยู่นี่60หรือใดนี่ล่ะ อยู่นี่มันแพงกว่าอยู่พู้นแหมยังว่า
เอาเนี่ยฮอดแล้วเบิ่งสิเข้าไปจอดเบิ่งสิไปได้บ่เนี่ย นะครับ
บ่คือรถเต็ม
มีรถเต็มบ่มีหม้องจอดพี่น้องเอ้ย รถเต็มเลย เอ้าได้อยู่ตัวนี่ พอได้อยู่นี่ เออ
เขาบ่วางเลยแสดงว่าได้
ไอ้ สั่นเขาเป่าเฮาหนีแล้ว
แม่น
ข้างในเต็มเลยไหมครับ
เต็มติเดี๋ยวผมกลับรถ จอดแถวนี้ได้บ่
ได้เอานี่ก็ได้ครับ
ครับ
น่ะ ออกทางมัน
อืม
ดักก่อน ตั้งจอดทางกด แม่น จอดทางกด
หลายครับรถจอดเต็มเลย นี่ก็เต็ม
ตะเวนมีสองหน่วยหน่วยหนึ่งอยู่ในน้ำ
แม่นบ่
ตะเวนมีสองหน่วยหน่วยหนึ่งอยู่ในน้ำ
แม่นติ แม่นดูแม่นดีติ โอ้บ้านโนนยาวเห็นแต่โน่นเลย ครับ ก็หลังจากชมวิวเรียบร้อยแล้วเนาะ จอดชมวิวเรียบร้อยแล้วก็เดินทางต่อซะละล่ะพี่น้อง บรรยากาศดีอยู่ตอนแลงๆ นะครับ รถก็หลาย รถจอดหลายจนหาหม่องจอดแทบบ่มีนะครับ ก็บ่หลายคันดอก หม่องจอดมันจำกัดนะครับ ได้แค่บ่เกิน มันน่าจะเกิน 20 คัน 20 กว่าคันทั้งหลายทาง 30 คันก็ได้อยู่นะ จอดยาวลงไปเนาะ ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่คนยามแลงคนมักสิมาจอดชมวิวเนาะ สกายวอล์คเขามาขายรองเท้าอยู่หม่องขึ้นแล้วติซุมื้อนี้ เปลี่ยนใหม่ติ เปลี่ยนใหม่เนาะ พอลงไปหั่น ลงไปหั่นได้เสียทั้งค่ารถ ได้เสียทั้งค่าคนนะครับ ขี่รถขึ้นมาก็บ่คุ้ม คนบ่นิยม
คนบ่ไปก็ต้อง
บาดนี้
เปลี่ยนแผน
ก็เลยมาขายอยู่นี่ก็มีนะครับ ขายอยู่นี่ก็มี อ่ะ แล้วแต่สะดวกไผมันนะครับ ที่ผมบอกว่า
นอกจากว่าหน้าเทศกาลเนาะ รถมันหลายอีหลีจังสิลงไป
แม่น หน้านี้เขาปรับไปตามแผนล่ะ ปรับไปตามสถานการณ์ ปรับแผนไปตามสถานการณ์นะครับ กะเหลืออีก 3 กิโล ประมาณ 3 กิโลสิฮอดเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ฮอดสามแยกแล้ว สามแยกแล้ว โอ้ ป้ายโพด ป้ายโพดแท้ เอ้า รถบ่มี ซ้ายขวาปลอดภัย เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ